วันนี้ผมมารีวิวกล่องดิจิตอล
แบบนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมีน้องหนูดิจิตอลทีวีด้วยนะครับ ก็เป็น ยี่ห้อของ อะคอนติกนะครับ
ตรงนี้ตอนนี้มาก่อนเร็ว
ก็ลักษณะของเขาก็จะมี
นี่สลินนี่อันนี้ด้วยนะบาเนี่ย
ได้ ก็จะมีตัวนะครับมือ เมนูภาษาไทยภาษาอังกฤษ แล้วมีสาย HDMI นะครับเคเบิลแล้วก็สาย AV แล้วก็มีรีโมทด้วยนะครับ จะมีฟังก์ชันของเขาคือ Full HD แล้วก็ Digital Dolby นะครับ ระบบเสียงแล้วก็มีใช้ระบบ DVB-T2 นะครับ แล้วก็ HDMI แล้วก็ Movie นะครับ Movie USB คือสามารถใส่หนังในแฟลชไดรฟ์ก็สามารถดูได้เลย ก็มีการอัดด้วยนะครับ สามารถอัดได้ไอตัวนี้นะครับ ก็คือมาผ่านมาตรฐานของมก.นะครับ แล้วก็จะมีตัว เป็นสินค้านะเขาจะบอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ ใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ ฟอรีลองแกะดูครับ ผู้ช่วยผมนะครับ เอาละ เดี๋ยวโฆษณาแป๊บนึงนะครับ ของนันทเลเดเรมอนนะครับของนันทเล
เลมอนเลมอนเลมอน เลมอน
เดเรมอนแกชอบต้นโดเรมอนมากนะครับเดเรมอนเอาเสร็จแล้ว เอาเปิดเลยนะครับ
ป้า
ด้าน
เลมอนเลมอน
หลังนี่ก็จะมีรายละเอียดของเขานะว่า ใช้สเปคอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ
เลมอนตา
รุ่นนี้ก็ราคา 1,500 นะครับ แต่ว่าช่วงโปรโมชั่นครับเหลือ
บ้า
บิ๊กซีจ่ายให้500แล้วก็
บ้า เลมอนบ้า
อยู่ในพวกโปรโมชั่นนะครับ ว่าประชาชนก็จ่ายแค่300 บาทนะครับ ก็โอเค แฟร์ดี เปิดแล้วนะครับ ก็มีอะไรบ้าง
เลมอน
เอาเลมอนก่อนเอาเลมอนก่อนนะครับโดเรมอน
เลมอน
โฆษณาเล็กน้อยนะครับ จากน้องหนูครับ นิสลินและตีค่ะสวัสดีค่ะ
เลมอน
มีตัว สายนะครับ คู่มือแล้วก็นี่คือสาย HDMI นะครับ มีตัวนะครับตัวเครื่องนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ทำอี
ก็มีสาย AV ครบนะครับ สาย AV มา ก็จะมีรีโมทนะครับรีโมท โอเคนะครับก็นี่คือคู่มือแล้วก็ประกันอยู่ข้างในนะครับ มันจะมีตัวเครื่องลักษณะตัวเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ
นี่ค่ะ ไปไหนอะบ้า
ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ จะมีตัว นี่มีช่องข้างหน้าจะมีช่องเสียบ USB นะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ระบายความร้อนข้างล่าง ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
แกนดูครับนี้
แกะอะไรก็ฟารี ก็เดี๋ยวเราต่อกับทีวีใหญ่ก่อนนะครับ ก็ใส่เคเบิล HDMI แล้วก็ใส่ด้านหลังของทีวีกับของตัว set top box นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันจะมีตัวบูธนะครับเราก็เปิดดูนะครับ เปิดดูแล้วก็เสิร์ชสรรหา อย่าลืมว่าถ้ามองไม่เห็นนะครับเราต้องเคลื่อนไหวของไอ้ตัว อาเดนานะครับคือเสาอากาศนะไว้ข้างบนหรือว่าบริเวณที่มันมองเห็นชัด
ไฮยีน่า ไปเป็นเลยบัตรหนู บัตรเครดิต เอาแค่ของขวัญ
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
ของขวัญ
อ๋อ
มาไฮยีน่า ตู มันมีเสาสัญญาณหรอปะ แล้วมันของดีมั้ง มันของเรื่องหรอ ไม่ใช่ว่าดิสามอ่ะ
ก็กดนะครับตอนนี้ผมใช้ตัว
ดิสามดิสาม
HDMI 2 นะครับพอกดปุ๊บมันจะมีสัญญาณของ ให้เลือกภาษาไทยนะครับมันมีหลายภาษาก็ยืนยันนะครับแล้วก็ ต้องใช้ รีโมทของเขานะครับ ก็กดโอเคนะครับแล้วก็ลงมาข้างล่าง ช่องหาช่องสถานี ก็รอสักครู่นะครับหาช่องสถานีเสร็จแล้วก็สามารถที่จะมองเห็นได้ ถ้ามองไม่เห็นนะครับเราต้องเลื่อนสาย ปกติมันอยู่ข้างบนนะครับแต่ผมตั้งไว้ก่อน นะครับแล้วก็ค้นหาสถานี ก็มองเห็นทางที่
กี่เลเวลเลเวล
ก็มีสถานี New TV นะครับ Nation GMM Now Mono
อ้า อ้ากี่
ก็สรุปว่าพอมาเสิร์ชหาเสร็จแล้วก็สามารถที่จะนะมองเห็นชัดเลยครับทีวีดิจิตอล นะครับ มีทั้งหมดกี่ช่อง สรุปว่าเวลาซื้อกล่องดิจิตอลนะครับอย่าลืมครับต้องซื้อเสาอากาศดิจิตอลด้วยนะครับ ก็อย่าลืมครับ ช่องที่หนึ่งครับก็มีหลายช่องนะครับนี่ MCOT นะครับ Family
อย่าลืมโปรดติดตามในทาง
Subscribe นะครับ
subscribe กับ
ใน YouTube
ในทาง YouTube
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย